การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือบททดสอบศักยภาพของคุณ ความทุกข์ไม่เห็นจะอยู่ตลอด ความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน คราวต่อไปเมื่อเกิดทุกข์จงยอมรับมัน และเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ในขณะเดียวกันในตอนที่สุขสุดๆ แทนที่จะหลงระเริงไปกับสิ่งนั้น จงบอกกับตัวเองไว้เลยว่า เดี๋ยวมันก็จะแปรสภาพไป อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าแย่หรือล้มเหลวเมื่อเจอการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดี คุณไม่สามารถตัดสินชีวิตใครๆ รวมถึงตัวเองได้จากช่วงเวลาชีวิตเพียงสั้นๆ ชีวิตคนเรานั้นต้องดูกันยาวๆ จงเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างมีเหตุผลที่จะนำพาคุณไปพบเจอบางสิ่งบางอย่างในอนาคตเสมอ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คำพูดคุ้นหูที่เชื่อว่าทุกคนคงจะเคยได้ยิน แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจอย่างซาบซึ้งถึงความหมายของมัน อนิจจัง แปลว่าจะไม่คงสถานะนั้นอย่างถาวร หมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณครอบครองอยู่ วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะเปลี่ยนสภาพไปหรือจากไป การคาดหวังหรือฝืนทำทุกอย่างให้ของรักของตัวเองคงอยู่อย่างนั้นไปจนตราบนิจนิรันดร์ คือการดันทุรังที่ไม่มีทางประสบความสำเร็จ และคนที่คาดหวังจะเจ็บหนักที่สุด พลังงานในทุกอะตอมสั่นสะท้านอยู่ทุกวินาที ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง จึงไม่มีทางที่สิ่งไหนจะอยู่เหมือนเดิมคงทนถาวร สิ่งเดียวที่คุณจะหยุดไม่ให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ก็คือการหยุดเวลาไม่ให้เดิน คนที่จะมีความสุขไม่ใช่คนที่เก่งกาจพอที่จะหาทางโกงและเอาชนะกฎของธรรมชาติ แต่กลับเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง และอยู่ร่วมกับกฎธรรมชาติได้อย่างสงบสุข นี่แหละคือเส้นทางการมีความสุขที่ลัดสั้นที่สุด คำว่าการเปลี่ยนแปลงมีสภาพเป็นกลาง คือไม่ดีไม่แย่ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่นั้น การเปลี่ยนแปลงมักกลายเป็นเรื่องของการสูญเสีย เรื่องไม่ดี เรื่องที่ไม่พึงปรารถนา การกลับมาเข้มแข็งและสุขได้หลังจากผิดหวัง และจมในกองทุกข์อยู่นาน ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง คุณเริ่มงานใหม่ระยะแรกรู้สึกทำอะไรก็ผิดไปหมด ทำได้ไม่ดี แต่เมื่อฝึกฝนบ่อย เวลาผ่านไปคุณเก่งขึ้น เชี่ยวชาญในงานที่ทำมากขึ้น สิ่งนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลง คุณเจ็บช้ำกับคนรักเก่าที่ทำไม่ดีกับคุณ และทิ้งคุณไปอยู่นาน จนกระทั่งมาเจอคนรักใหม่ที่รักคุณจริง และเข้ากันได้ดีมาก แบบนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลง คุณตัดสินใจเปลี่ยนทรงผม แต่กลับออกมาไม่ดีอย่างที่คิดจึงไม่มั่นใจ แต่เมื่อรอให้ผมยาวสักพัก ระยะหนึ่งคุณก็จะพอใจกับทรงผมของตัวเองมากขึ้น สิ่งนี้ก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลง หากคุณเปลี่ยนทัศนคติต่อการเปลี่ยนแปลง จากที่เคยกลัวและมองในแง่ร้าย เปลี่ยนให้ยินดี ต้อนรับกับการเปลี่ยนแปลง และรู้สึกสนุกทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขได้อีกมากโข ความเชื่ออย่างเดียวไม่พอ คุณยังต้องเรียนรู้การบริหารอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้ได้ เมื่อเจอการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ ในการเปลี่ยนแปลงทุกคนต้องผ่านแต่ละขั้นตอนของอารมณ์ทั้งนั้น แต่ว่าจะช่วงยาวเท่าไหร่หรือกินเวลานานแค่ไหนขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของแต่ละคน หากคุณสามารถพาตัวเองผ่านพ้นช่วงจิตตกได้อย่างรวดเร็ว และขึ้นไปถึงระยะตัดสินใจเปลี่ยนได้สำเร็จ นั่นถือว่าคุณควบคุมชีวิตได้มากแล้ว ทุกครั้งที่คุณเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ภารกิจของคุณคือ ต้องรีบพาตัวเองให้ผ่านช่วงจิตใจที่ย่ำแย่ และพาตัวเองขึ้นให้เร็วที่สุด ต้องสู้และเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง